สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ มาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะคะ มาอยู่กันที่บ้านลูกค้านะคะ คุณณเดชน์นะคะ ลูกค้าคุณหมูชึกค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะเพิ่งทำบ้านเสร็จนะคะ ให้เรามาลงน้ำ โอ้มาปรับสภาพน้ำนะคะ สวยใสปิ๊งเลยค่ะ บ้านก็สวยสระก็สวยนะคะ สระนี้นะคะเป็นขนาด6x3 ค่ะ เป็นสระ skimmer นะคะ ปูด้วยกระเบื้องดินเผาค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้กระเบื้องแบบไหนนะคะ แจ้งเราได้เลยนะคะ สระนี้นะคะไม่มีจากุซชี่นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าค่ะ สนใจทักมาคุยกันก่อนได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ